เอาก็สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ทีมงานผมนี่เล่นเกมจนเครียดนะความดันขึ้นนะ มาดูว่ามันจะเป็นยังไงฝากติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับผม ให้เสียงภาษาอีสานโดยพันธุกรรม
ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง
จอง
ครับผม
ที่นึง
จะพึ่งมือเอาตีหนึ่งซะก่อนจะพึ่งมือเอาตีหนึ่งซะก่อน
จองเด้อข่อยจองเด้อ
ความดันเป็นตะคืนแท้หมู่กูเนี่ยความดันเป็นตะคืนคักเทียววะ
เตียนกับบุได้เตียนน้ำมูเว้ย
ปุ่นมันหนีเว้ย
อ๋ออ๋อข่อยคือร้อยมานี่อ๋ออ๋อ
แต่หลังไปซะล่ะ
มันหนีออกไปปุ่นน่ะเทิงเขาบ้านแตกปุ่นน่ะ
บ้านสามแยกบ่ โอ้
บ้านแตกบ้านแตก
ทางหลุนะ
เขาให้เล่น เขาให้เล่นเกมผมว่าใครเครียดอันนี้เครียดดังของเกาหลีอยู่ดิเรื่องบางเศร้าดิ
หินยามันเบิดสองซ่วงแล้วบ่ยัง
อยากความดันกินดูดิ <laughs> ดอกนี้เขายุ่งแม่โอ้ยตายตาย
มันเป็นโรคปอด
ปวดอ่ะ
ปวด
โอ้ยเอา
เอาเข้าไป
เออเอาเอา
เขาเล่นไข้เครียดเพิ่นเล่นเองเครียด
เอา เออ
โอ้
เครียดตัวนี้
เกินไปทีเดียวนี้
เออ
อาจารย์สุพอร์ตป่ะ
อืม
ข่อยไปตำน้ำกระเจ้าเจ้า
บ่ครับ
เฮ้ยมาแล้ว
ความดันขึ้นนี่แหละครับ
นึงไอเหยียบตายวะ
กินยาเนี่ยล่ะ
อืม พักนะเพื่อน จอว่ากับใครก็จอว่า
อนาถ
จอว่ากับพัก
I need a mag.
โดด
เออ
หนุ่มเล่นเกม
โดดซักอย่างดี
หนุ่มเล่นเกม
I got supplies.
ไปนอนกับเด็กเสิร์ฟช็อกตาย
เขาสิว่านุ่มบ่ล่ะ
อืม
อืม
เขาสิว่านุ่มบ่
ตา
อาจารย์แปลใส่สกายอยู่ป่ะหรือจังไดครับ
แม่นครับใส่สกาอยู่
มาแลกกันน้ำข่อยนี่มาไปเรียนสกา
ไปเคลียร์กันก่อน
เรียบร้อย
โอ้นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้เต็มพูดอะสกาดีเด้อ
เคลียร์กันก่อน เอาคนหรือบอลน่ะ
โคตรโคตรเว้ย
บอกแล้วบอกอยู่น้ำข่อยนี่ไง บอกยิ่งหน่อยจานแปรเคลียร์ซะ
บ่รู้บ่นะบ่รู้แต่ว่าน้ำข่อยคน
เฮ้ย
อืม
เออ
สวย
จานแปรเคลียร์นะถูกต้อง
มาแม่มาแม่
มาแล้วมันอยู่ใส่ดูนี่กูเห็น
อืม เบิดแม็ก
แม่งยิงเบิดแม็กแต่กูถือเขาโพดไป
สวย
มาแม่ แม่ คือจานลวกข่อยจังซั่นนะ
มียังบ
บ่กล้าจะเฮือนเลยเว้ย
่ มีแนวให้จกบ่ ได้อยู่
อืม
เฮ้ยประจำเลย
มันประมาณว่าดีค่าอยู่ในแอปนำจังซี่บ่
แม่น
แม่นบ่อาจารย์
ทำไมคุณเรียดูเหมือนภาพมันวนๆกลับมาฉายซ้ำๆวะเนี่ย
ข่อยก็ลบประจำ ข้าวเดียวเต็มข่อยนะ
อ๋อต้องเคลียร์แล้วครับ
แม่นเหี้ย
นี่ละแรงนี่ละนอนนี่ละ
ปิดตัวปิดตัว
โอ้ยบอดดอกไงจานแปะจานแปะจานแปะ
โอ้
โอ้เสียใจเดี๋ยวเป่าสิบเรื่องบนนะ
I got supplies.
เน็ตอีกสองลูก
มี ขึ้นไปเอากระเป๋าซิปดอก
เหยียบเส้นข่อยไปแล้วเนาะ
ญาติอันนั้น บอสกูเลย
เมียบเส้นไปแล้วเนาะคือ
เสียใจแฮงเดียวอ่ะ
บ่สนใจเราบอสคน
โอ้ย เออ
นั่น
กวนใส่กวน
อันนี้ของแท้นี่ของแท้นี่
เคเคเค
นี่เราสายเบี้ยวเนี่ยก็บัว
ไปแม่ไปแม่ให้คอยให้เจ้าตัวนี้
บ่เอาเลยตัวนี้
<laughs>
เว้ยเอาตัวนี้ตัวปืนจานอ่ะตัวไปเอาเลย
เออเห็นมันเนี่ย
เออเห็นมันดู
เห็นให้เขาเห็นเห็นมัน
ความดันกำลังลด นั่นสิมาเพิ่มอีกละ
ทางมันไป
มันไก่เขามาหรอเนี่ยนะ
ต่อไปทาง ไว้หน่อยนะ
ไปไป
มึงมองไงวะเมื่อกี้วะ
บ้านสามแยกบ้านสามแยก อยู่บ้านสามแยกเลย
เดี๋ยวเด้อ คอยซื้อ
เออเนี่ย
ยาอีกห่อก่อนว่างั้น
มันกำลังขึ้นรถ
เอามาแล้วครับ
โอ้ยบ่ทันห่างเลย เฮ้ยหลัง
นอก
หลังเขาหลังเขา
สามเกตนอก
หลังมาครับ หลังมาหลังมา
สวย ตัวนั้นตายทีอาจารย์
เจ๊คอย
ระวังเลย
บักสามเกตเจ๊คอย
ทั้งสายมีสายมี
อ๋อฟันหอยหล่นเหมือนกันเนาะ
ซ้ายมีครับ
หนามีก็มีสายก็มีหนาก็มีทั้งโน่นนี่ก็มี
บางนี้เราลบไปแล้ว
สวย
ปุ๋ย บ่ตาย
ทางมันหนุนะ
สองตัว
หู
สองตัวเด้ออาจารย์
กูพยายามคุยกัน
อื้ออื้ออื้อ นี่ใส่ข่อยเบิดแม็กเลยวะ
สวย
สวย
ตัวนึง
โอ้ยอีกนัดเดียว สวย มีหมวกวะ
ผู้กองตายบ้านตัวนี้
มาตัวนี้น็อกครับน็อกน็อก
เซ็ตหมวกปะเซ็ตหมวกปะ
บ่มีบ่มีบ่มี
เอ้ยโดดลงมาไหม
อันนี้ซ้ำ
สองตัวเลย
อันนี้ซ้ำเด้อ
เฝ้าไปออกเฝ้าออกเลย
โอ้ล้าง
นี่ข้างนี้ก็มี มันไปชุบกันบังหันบังทรง
เฮ้อระเบิดผู้ใดโอ้ย
ตาย
เซ็ตหมวกเซ็ตหมวก
ตกใจเบิด
แมงบุ้งมาอีกเหรอ้
โอ
มาข่อย มารอตัวนี้อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเสียดเสียดข่อยเสียดข่อย
เอามันสวย
ตาย
เบิด
นี่เขาแคปการ์ดด้วยนะเขาแคปการ์ดอยู่ มันลงมาใหม่หนึ่งตัว
โอ้ความดันลดลงไปหมอไทยได้แล้ว
เออเริ่มเบาไทยแล้ว
เริ่มหมอไทยแล้วความดันลดแล้ว ไอ้ความดันขึ้นนี่ มือกับ นั่นแหละไปน้ำกันเลยเอารอด อันนี้เริ่มหมอไทยได้แล้วแสดงความดันลดแล้ว มานะขวัญนะ
โอ้ยวงมาวงมาป้าป้า ขวามือทั้งผีระวังเลย มันโดดมาใหม่ สำหรับทีมงานอยังเงียบอยังเงียบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออคุย
มาแล้ว
ตัวเงียบจังไดเลยเนี่ยความดันไฟ
รับทราบรับทราบ
กำลังสิพุ่งขึ้นอีกเลยนี่
<laughs>
ลูกเขียวลูกเขียวไปใส่ปะ
ไปร้อน
กูอยากกูได้ใส่ซองให้คนอยู่เด้อกูเดี๋ยวมึงอยู่เกมนี้เด้อ
โอ้ยยาท้อยังบ่มีเงินอยู่อย่าเพิ่งเด้อ
อืม
เฮ้ยทั้งหน้า
แต่มันบ่ไหวเรียกกับ ซ้อเหล็กก่อนเด้อ
หนาเฮาหนาเฮาอยู่นั่นเลย
บ่มันบ่ได้เป็นเพราะปานนั้นมันเป็น
อืมเห็นเขาแล้วมันเห็นเขาแล้ว
บางเกม
เฮ้ยขวาก็มี
ขวามาขวามา
เออ โอ้แม่ง
เอาขวาก่อน
หลายทางเถอะวะ
เขาวงกันเขาวงกัน
เขาบ่ได้
อืมสแนปยิงเว้ย
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกไปหอมนางน้ำ
ไป
ไปราคาเขียวราคาเขียว
โอ้ยเจ็บอะโอ้ย
เน็ตคอยเน็ตคอยเน็ตคอย
ราคาเขียวสอดสองมีสอดสองมี
อืมเขาหัวดังแป้ง
มันลงมาแล้วลงมาแล้ว เออ เน็ตเน็ตคอยเน็ตคอยเน็ต
ไฟขอไปไฟขอไปไฟขอไป ไฟคอยไหมไฟคอยไหมไฟคอยไหม
เรียบร้อยน็อกน็อก
สวย
อืมเสร็จ
ยัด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  ยัดมันยัดมัน
ไปไปไป
มันลงมาบ้านน้อยบ้านน้อยตัวนึงเดี๋ยว
ไฟกำไฟกำเนี่ยไฟกำเนี่ย
ไปไป เน็ต ไปเขา
ไปไปซ่อนท้าย
เฮ้ยลงมันขึ้นบ่ขึ้น
อืม ไป
โอ้โหมันมาทวนเสียบักนี่
โอ้ยสุดยอดเนี่ย
โอ้ย
เออ คนยิงเบิดสองแม็กบ่เป็นหยัง
เอ้าไปได้คิว
ไป
Nope. ไปได้คิว
ไปบ่ได้อัดหน้าจอไว้
ลูกซ่องหัวสองนัดจะบ่ตายแม่งยังวะ
แม่งสองแม็กทั้ง้นี้
โอ
มันสแกนผ้าอีหยัง
อาดข่อยหมด
แล่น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 
ข่อยหมด ข่อยหมดปืนจานกับอันนี้นั่น
แยง
เอามันยิงไปโหลดมันยิงไปโหลดเขาไฟข้างเรื่อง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  เส้นโมกเหรียญเส้นโมกเหรียญ
ตายวงเบิร์ดตุ้มนี่
ติวคิวเลยวะ ไม่เขาขึ้นนั่งเฮ้ย
เออ
เออ
อุ้ย
โอ้ยฟังมาฟังมา
อุ้ยบ่ได้
น็อก
สวย
ออกจากคนกันออกจากคนกันออกจากคนกัน เออระเบิดจะมาเด้อ
เฮ้ยมันยิงครับมันยิง
ไปจะแปะ
โอ้ยแปะสวย
ไปจะแปะไปเอาของไปจะแปะ สวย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 
โอ้ยอีกนัดเดียวอีกนัดเดียว
กูกองกูกอง
อุ้ยซ้ายมา
ขวาขวาขวามา
นี่ใส่มา
นี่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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตาย
สวย
สวย
สวย เซตสโมกเลนเซตสโมกเลน
สวยก่อน
ผู้ใดอยู่ไส
เซตสโมกเลน
นี่ 10 วิ
ไผก่อน
เอาเลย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  เดี๋ยวสี่ตัวเดี๋ยวสี่ตัว
4 3 2 1ค่อยปั๊มยาวงก็มาฮอดพอดี ปั๊บ
เซโล
ปั๊บซุบซุบซุบวงไปแล้วบอท่านคอยบอท่าน
ได้บ่นี่
ซุบซุบคอยบอท่านเอายาไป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 
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้แล้ว
ยาได้ไหม
บ่ได้อาจารย์ อู้โทษที โทษทีอาจารย์แป๊ะ
บ่ได้ บ่ได้อีหลีขอโทษ
อู้ ยังใส่เฮาเหรอ ที่นี่อาจารย์
โอ้ยวง บ่เขาก็ได้ดอกวงนะ
อืม
โอ้ยหนัว โอ้คือลำบากแท้วะเฮ้อ
ผู้กอง ลง
เฮ้ยไอ้น้อง
ผู้ยอง
เอาให้ได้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 
ไป สบายผู้กองสบาย
สบาย
ผู้กองเอาให้ได้เด้อผู้กอง
สบาย
ชุบได้ไหมชุบได้ไหมน่าจะได้อยู่มั้ง
บ่ได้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 
มันหลักมันล็อก
มันล็อกเลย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 
ผู้กองระเบิดสบาย
อู้ข่อยตก
สบาย
พลาดเราข่อย
สบาย
เห็นหัวมันผู้กองเห็นหัวมันน่ะหัวมือน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
มาแม่
สบาย
<laughs> มาแม่
มาแม่
มาเมีย
มาแม่
ใจบ่
มาแม่มาแม่
ผู้กองใจร้อนโอ้ย
โอ้กูจะไก่แล้วดีดอก
ไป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 ออกไปอายเขา
บื้อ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 ไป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  อู้กระจอกชิบหาย
มีห้องตัวอย่างที่มึง
พูดละเหียดเหียดจะสูบแล้วพะนั่นเหียดละ